ตอนนี้เราก็มาต่อกันที่กระบะไฟฟ้าที่เราไปรีวิวมานะครับ
สวัสดีค่ะหัวขับใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ
อ่าเชิญเลยค่ะ
ที่บุรีรัมย์นั่นเองครับ ก็หน้าตาเขาหล่อเหลาครับ แล้วก็การประกอบดูดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าผมอาจจะขอฝากกระเป๋านิดนึง
อ๋อได้เลยค่ะ
<laughs> สามโอเค คราวที่แล้วเราไม่ได้นั่งครับ เราได้แค่แบบว่าถ่ายรูปแล้วก็เก็บบรรยากาศของตัวรถ วันนี้เรามาทดสอบกันจริงๆจังๆนะครับ โอเค แป๊บนึง เดี๋ยวขอดูมุมกล้องนิดนึงนะครับ โอเค น่าจะได้พอสมควรนะครับ ขอปรับอีกนิดนึง โอเค ได้ครับ คาดเบลด้วยเพราะรถมันแรง <laughs> สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟต์นะคะเป็นหัวหน้าโครงการในการพัฒนารถคันนี้ค่ะอืมอืม
กิฟนะครับ อ๋อคราวที่แล้วเป็นพี่อีกคนหนึ่งผู้ชาย
อ่าจริงๆเป็นคู่กันอ่าก็คือช่วยกันคือน้องเขาพอดีมันน้องวันนี้วันนี้วันนี้ไม่ได้มา
อ๋อ ช่วยกันพัฒนา โอเค ได้ครับผม
ค่ะ ก็เดี๋ยวเอ่อเริ่มจากตรงนี้เนาะ
อืม ได้ครับ
ค่ะก็คือเอ่อเดี๋ยวเราใส่เดี๋ยวกดกดโอเคเดี๋ยวเรากดแล้วก็บิดได้เลยค่ะ
ต้องกดลงไปอย่างนี้แล้วก็บิดโอเค
กดแล้วก็บิดอ่าใช่อ่าได้แล้วค่ะไปเลย
อ่า แล้วก็ อ๋อ ได้ครับ ว้าว เงียบมาก เงียบมากเลย <laughs> ลืมความเป็น Revo เก่าไปได้เลยนะครับ นี่ คือ
เดี๋ยว
สัมผัส
เดี๋ยวอันคันนี้ยังเป็น concept car อยู่ก็เลยจะรบกวนนิดนึงว่า
อ่า อ่า
อ่าพอไปถึงจุดสตาร์ทแล้วเนี่ยเหยียบสุดเลยค่ะ
อืม อ่า
ไปแต่ว่าถึงแค่หกสิบอ่าแล้วก็ขอให้
สิบเข้าใจเข้าใจ
keep นะคะแล้วก็เราจะไป
ได้ได้ครับ
soft brake กันตรงนั้นเพื่อที่
โอเค
เข้าโค้งเนี่ยไม่อยากจะให้เกินสามสิบนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะอืม
อืม โอเค ได้ครับผม ก็คือเราอย่าไปซัดโฮกันนะครับ <laughs> แล้ว รถยังเป็น concept car อยู่ครับ
แต่ ว่าแต่ว่าแต่ว่านิดนึงให้ให้ให้รู้สึกนิดนึงอะนะคะอืม
อ่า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 ได้ครับได้ครับ อ่า อันนี้ก็เนี่ยแหละ เดี๋ยวขอปรับพวงมาลัยมันสามารถปรับ
เชิญเลยค่ะ
โอเค fix เหมือนกันกับในรุ่นอื่นๆของตัว Revo นั่นเองครับ อันนี้ก็ยังเป็นความลับอยู่นะ ยังยังไม่ได้มีอะไรเปิดเผย
อ่าค่ะ ก็คืออันนี้ที่เอ่อที่บุรีรัมย์นะคะก็คือเป็นตัวนี้แหละก็คือจะเป็น shift by wire นะคะแต่ว่าตัวมิเตอร์จะไม่ใช่
ครับ อ่าใช่ ครับ อืม อ่า
อันนั้นจะเป็น prototype ตัวนี้จะเป็นของจริงก็คือตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยมันจะเป็นจากเอ่อรถ
อ๋อ ครับ
engine เหมือนกัน
อ่า เดี๋ยวผมขอให้ดูนิดนึง
นะคะ เชิญเลยค่ะ
นี่ ก็หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับมี
เป็นบี อี วี อืมอ่ะอันนี้อันนี้อาจจะเดี๋ยวมันจะมีขึ้นเอ่อ
บี อีวี
caution นิดหน่อยอันนี้ยังเป็นรถ
อ๋อ
prototype อยู่นะคะอืม
โอเค ไม่เป็นไรครับแต่เราก็ให้ดู pattern ก่อนว่าฝั่งซ้ายก็จะเป็นตัวพลังงานเชื้อเพลิงนะครับฝั่งขวาเป็นอัตราเร่งนั่นเองครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอืม
แล้วก็อันอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนที่รถเปิดตัวมาดีๆนะ pattern อะไรก็ดู
ค่ะอืม
คล้ายๆเดิมแต่งานประกอบเขาดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ เพื่อนๆจะแทบไม่ได้ยินอะไรเลยนะตอนนี้ทั้งๆที่รถติดอยู่นะครับ หัวเกียร์ก็เป็นแบบ
อันนี้
อิเล็กทรอนิกส์
เหมือน บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ เลยค่ะ
อ่าใช่ก็คือเป็นการกดลงมาแล้วก็บิดไปซ้ายหรือบิดไปขวานั่นเองครับผมแล้วก็มี
อื ม ก็คือเป็นไฟฟ้า อืม ใช่ค่ะ
park mode นะครับเบรกมือไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
แล้วออโต้โฮไม่มี
ใช่ค่ะ
ยังไม่มีเนาะ
อย่าง
<laughs> เดี๋ยวเขาก็ใส่มาแหละ <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันต่อนะครับ เพราะว่าภายในอื่นเนี่ยเราเคยถ่ายรูปไปส่วนหนึ่งของอ่าตอนที่เราไปทดสอบนะฮะอ่ะไปรีวิวถ่ายรูปในสนามบุรีรัมย์นั่นเองครับ
เดี๋ยวคันนี้จะไปมอเตอร์โชว์ด้วยค่ะ
อืม นั่นไงนี่เตรียมไม่ได้ถ่ายรีวิวแล้ว
อืม
นี่
<laughs>
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวเราเบรกตรงนี้นิดนึงอ่ะเดี๋ยวไปข้างล่างอีกนิดนึงค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
โอเค
โอ้แต่คันเร่งนุ่มมากเลย แล้วก็เบรกตามสไตล์เหมือนโตโยต้าครับ ที่จะทำงานค่อนข้างรวดเร็วนะครับ
เป็นเบรกไฟฟ้าค่ะคันนี้
โอ้เบรกไฟฟ้าด้วย
ค่ะพวงมาลัยไฟฟ้า
อายา
เบรกไฟฟ้า แล้วก็ parking brake ไฟฟ้า
อ่าโอเคครับ
เหยียบเลยค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวขอดูกล้องนิดนึงเพื่อความชัวร์ โอเค สาม สอง หนึ่ง อ่าหกสิบนะครับพอ <laughs> โอเค
ค่ะ
เรารู้ว่าตัวรถมันไปได้ครับ แต่ว่าเราพยายาม save ไปก่อน เดี๋ยวไว้ตัวจริงมาเดี๋ยวเราจัดเต็มแน่นอนแต่ก็รู้สึกได้เลยว่าแรงบิดเขาเตรียมพร้อม
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็มันมีเสียงของตัวที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์
ใช่ค่ะ
พร้อมทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็ความนุ่มนวล
อืม
ผมว่าพอเขามีการตัวแบตเตอรี่เข้ามาเนี่ย
อืม
มันมีการเพิ่มหรือการที่ปรับจูนช่วงล่างให้มันมีความ soft กันกับรองรับน้ำหนักของตัวแบตเตอรี่ แล้วทำให้ตัวรถเนี่ยมันนุ่มมากๆเลย
อืม
แล้วเวลาขับผมแบบอย่างเมื่อกี้เจอเจอทางที่ไม่ดีผมแบบตกใจเลยว่าทำไมนุ่มขนาดเนี้ย แล้วการ
อืม
control พวงมาลัยคือง่ายมากๆ เบรกทำงานไวนะครับ แล้วก็พอถอนมันก็จะแบบ regen อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะ regen ไหม
อ่า regen คันนี้ยังไม่ได้นะคะอ่าแต่ว่าในรุ่นหน้า
อ๋อยังไม่ได้นะครับอืม อ่าอาจจะมี
เราพยายามที่จะใส่ลงไป เพราะว่าเนื่องจากรถคันนี้เนี่ย
อืม
เอ่อรายการ development เนี่ยสั้นมาก
อ่าใช่ครับ
อ่าเพราะว่าเราเราเลยยังจำเป็นต้องใช้ตัวเอ่อ current เอ่อ styling ก่อนนะนะคะอืม
อืม อ๋อได้ครับ แต่ว่าเนี่ย โอ้ first impression เป็นอะไรที่ประทับใจ แล้วก็ชอบอะ <laughs> เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าตาของเขาหรือว่า
เดี๋ยวจอดตรงนี้เลยค่ะอืม
ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาของเขาหรือว่าการขับขี่นะครับ feeling ที่นุ่มนวลแบบนี้นะครับผม อันนี้คือต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลย
เดี๋ยวไปด้วยกันค่ะ
ขอบคุณครับ อ๋อ ไปด้วยกันไป
เราจะเราจะไปเปรียบเทียบกับรถ
กระบะ กระบะ
ถูกต้อง
โอเค ที่เป็นที่เป็นพลังงานปกตินั่นเองครับโอเค
อืม ถูกต้องค่ะอืมอืมเดี๋ยวอันนี้ถือไปให้นะคะ
โอ้ หนักนะครับ <laughs> โอเค นี่เรา โอ้ สุดยอด
เหรอ
ช่วงล่างนุ่มมาก นี่ เราป้ายยา โอเค เรากลับมาเจอของจริงนะครับ เราอยู่บนโลกแห่งความจริงกันต่อปึ๊บโอเคอึ๊บโอเค ก็เหมือนที่เราทดสอบที่ อ๋อ แต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวมีการปรับเปลี่ยนอะไรแน่เลย เพราะว่ามันคลีนมากเลยนะ มันไม่เหมือนกันกับ
อ๋อ อ่ะไม่ไม่อันนี้เป็นรถที่ขายอยู่ค่ะเป็นรุ่นที่ขายอยู่เป็นรุ่น
อ๋อ เริ่มต้น
อ่าสองจุดสี่
อ๋อเพราะว่า
นะคะ อ่าตัวตัวนั้นจะเป็นตัวสูง high floor ตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยอืมนะคะ
อืม อ่าเพราะว่าตอนที่นัดไปทดสอบ อ่า ตอนไปเขาใหญ่ครับ
อืม
ก็เป็นตัวเตี้ย แต่ว่าอันนั้นเขาก็ค่อนข้างใส่อ
อืม
c เซสซอรี่เต็มน่าจะเป็นตัวท็อปตัวเตี้ยที่เป็นตัวท็อป
อ่าน่าจะเป็นตัวเตี้ยที่เป็นตัวท็อปใช่ค่ะอืม
ครับผมอืม เดี๋ยวนะพวงมาลัย
ค่ะใช่เลยค่ะ
อ๋อ ได้แค่นี้จริง <laughs> แต่แบบพวงมาลัยผมแบบติดนิดนึงอ่ะ คืออยากให้เขาพัฒนาเพิ่มตรงที่ว่า
อืม
ดึงออกมาหน่อยได้ไหม เพราะว่าพอเวลาคนตัวใหญ่อ่ะมานั่งแล้วแขนมันยืดอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
นัดนัดไม่ค่อยชอบเลย นัดนัดจะชอบแบบให้เราดึงพวงมาลัยมาให้มันเป็น
เดี๋ยวไปแอบบอกคนพัฒนาให้
<laughs> เพราะว่าอยากให้มันเป็นสรีระที่นึกถึงคนตัวใหญ่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ค่ะ
โอเค ไปเราไปกันต่อนะฮะ
อืม
โอ้แรงสั่นสะเทือนนะครับของตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ช่วงล่างที่ผมรู้สึกได้เลยว่าคันนุ่มกว่าอย่างชัดเจน
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ความเงียบไม่สู้ไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> เพราะคันนั้นแบบคือเงียบกริบ
อืม
นะฮะ
อันนี้ช่วงล่างตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะคะช่วงล่างด้านหลังที่เคยอธิบายไปในบุรีรัมย์แล้วนะคะก็คือจะเป็น
อืม ครับ อ่าครับ
Rigid Rear Axle ที่
อืม
ที่ develop ใหม่ให้เข้ากับรถไฟฟ้า
ใช่ใช่ครับ เพราะว่า
อืม
อย่างแรกเลยคือตัวแบตเตอรี่หนักมากแน่นอนนะฮะ แล้วก็เขาก็เขาคงปรับค่า K พวกช่วงล่างต่างๆอ่ะทำให้มัน support กันกับรถอ่าที่มีน้ำหนักเยอะประมาณนี้ แต่เขาก็ยังไม่สุทธิออกมาว่าน้ำหนักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ อืมอาจ
ยังคำนวณกันอยู่ <laughs> ยังคำนวณกันอยู่เลยค่ะ
อาจอาจจะเป็นความลับอยู่ <laughs> ได้ครับ แต่เนี้ยก็อยากให้คนที่ขับกระบะนะครับว่าลองมาดูตัวจริงที่งานมอเตอร์โชว์เพราะว่า
อืม ค่ะอืม
โฉมเขาดูดีมาก แล้วก็การตกแต่งไม่ว่าจะเป็นหัวเกียร์ที่มันดูแบบแปลกตา
อืม
เป็นการแบบเหมือน electronic shifter ไปแล้วนะครับ แล้วก็การดีไซน์เนี่ยมันมันเหมือนกระบะที่เหมือนเป็นกระบะยุคใหม่นั่นเองครับ อันนี้คือ
อืมขอบคุณมากเลยค่ะ
ดี คือคือตอนที่ไปตั้งแต่เจอบุรีรัมย์แล้วนัดก็แบบ
อืม
เออมันสวยฮะแล้วก็น่าจะขายดี แต่ก็ต้องมารอลุ้นว่าโตโยต้าจะตั้งราคาเท่าไหร่
อืม อ่า
นี่อันนี้คือรออย่างเดียวเลยนะฮะ
แต่อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือเราเป็นโมเดลนำร่องอะเนาะ
อืม ครับ
เรายังจะเริ่มจากเอ่อภาคธุรกิจ
อืมอืมอืม
ด้วยกันก่อนเพราะว่าอย่างที่
อ๋อคือ
เราเรากังวลในเรื่องของการชาร์จ
อ่า
อ่าสมมติว่าอุ้ยถ้าสมมติว่าเราไปขายให้กับ Public หรือว่า private นะคะ
อืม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 
เดี๋ยวคนคือการใช้งานของรถกระบะเนี่ยคุณนัทก็น่าจะทราบเนอะเพราะว่าลูกค้าใช้งานหลากหลายมาก
ครับ อ่า ถูกต้อง
เดี๋ยวไปไม่ชาร์จกันแล้วนี่คือแบบเราก็เลยบอกว่าเอ้ยเราเริ่มจากเรา
<laughs>
cooperate กับทางภาคธุรกิจก่อน
อ๋อ
อ่าอาจจะเป็นเอ่อเล็งในกลุ่มลูกค้าที่มีการวิ่งที่มันเป็น route
อ่า
แล้วก็มีการกำหนดการชาร์จได้อืม
ก็เหมือนแบบว่าวิ่งไปคุณต้องเจอสถานีชาร์จแน่นอน แล้วก็คุณต้องแบบเหมือนคล้ายๆว่าเป็น
อ่าชาร์จเป็นเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าครับผมไม่งั้นน่ะมันอาจจะรวนได้นะครับ
ใช่
แล้วก็ณตอนนี้ที่ต่างๆเนี่ย
ค่ะ ไปเลยค่ะ
อ่ะเราซิ่งไปก่อนนะฮะ อือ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  โอเคพอนะฮะ เนี่ยแหละมันก็ โอ้ อันนู้นนุ่มกว่าชัดเจน confirm เลย
<laughs>
<laughs> แล้วก็ความย้วยนะครับ
อ่าค่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยแบบดึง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 แต่อันนั้นคือแบบลงอยู่ลงอยู่
ดึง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 เนาะ นิ่ง แบตมันหนักค่ะ
นะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับ โอ้โหถ้าใครมาได้ลองนะ ผมบอกเลยว่า คุณอาจจะมีติดไม้ติดมือกลับไปได้นะครับ
โอ
ก็เนี่ย้รอรอลุ้นว่าให้โตโยต้าขายเร็วๆ
เนาะ
<laughs> อืมนี่แหละ แต่ก็อย่างที่วนกลับมานะครับ อนาคตหรือใจจริงเนี่ยนั้นอยากให้
อืม
สถานีชาร์จมันค่อนข้างเยอะกว่านี้หน่อย
อืมใช่
เพราะว่านัดว่ามีสิทธิ์ตีกันแน่นอน ขนาดตอนนี้มันยังไม่เยอะมากยังตีกันขนาดนี้นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับโตโยต้าเขาก็ยังมีพลังงานทางเลือกของ
ใช่
Fuel Cell นะครับ ที่เรานัดตกใจกับรถหัวลากไปแล้ว ที่พุ่งแบบพูดไปเมื่อกี้ โอ้โห เร็วมาก เพราะว่าตอนที่นัดขับมิไรเนี่ยมิไรก็พุ่งแบบเอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับ
อ่า
แต่เจอรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้พุ่งแบบปี๊ดขนาดนี้แบบ โอ้
กิบตกใจเหมือนกันค่ะ
ตกใจ <laughs> โอเค
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่มอเตอร์โชว์ค่ะอืม
ได้ครับผมเดี๋ยวจะ จัดเต็มให้นี่ <laughs> ครับผมโอเค
ขอบคุณมากค่ะ